สวัสดีครับผมพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Aqua Life Channel ครับวันนี้นะครับผมได้เข้ามาร่วมกับกิจกรรมนะครับผมแจกโชคนะครับมอบโชคใหญ่รถจักรยานยนต์ Honda Wave นะครับผมรวมถึงสร้อยคอทองคำแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายนะครับรวมมูลค่ากว่า หกแสน บาทของเครือ Unity นะครับผมและตอนนี้ผมอยู่กับพี่พวงนะครับผมแล้วก็น้าปุ้ยลุยบ่อครับผม
ค่ะ
วันนี้ครับพี่พวงก็ยินดีมากที่เราได้มามอบโชคกันให้กับลูกค้าของ Unity
เช่นกันค่ะ
รางวัลเดี๋ยวรางวัลเมื่อกี้ผมพูดหมดหรือเปล่าพี่
อา หมดค่ะ ก็แล้วก็ที่สำคัญก็จะมีรางวัลเป็นสินค้าบริษัท ยูนิตี้ ด้วย
อืมครับผมแต่เท่าที่ดูเนี่ยครับผมในส่วนของตัวฉลากหรือซองรางวัลที่ร่มรางวัลเนี่ยครับจะเน้นในส่วนของตัวจุลินทรีย์เป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็มีบำรุงตับ
ใช่ไหมครับผม
แล้วก็สิงน้ำเทียม แล้วก็แร่ธาตุผสมอาหารชนิดกิน
ครับ อยากจะถามพี่พวง
ค่ะ
ว่าทำไมทาง Unity ถึงเน้นในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์
ค่ะ
ในบ่อกุ้งมากขึ้นครับผม
ค่ะ ก็สำหรับจุลินทรีย์อะค่ะ ตัวจุลินทรีย์จะเป็นสินค้าที่ลูกค้าไม่ว่าจะเลี้ยงในระบบการเลี้ยงแบบไหน บ่อเล็กบ่อใหญ่ ฟาร์มเล็กฟาร์มใหญ่เนี่ย จำเป็นต้องใช้แล้วก็ขาดไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ อ่า จำ อะไร กำจัดแล้วก็ควบคุมปริมาณของเสียในบ่อ
อืม
นะคะ ค่ะ
ครับแล้วจุลินทรีย์ของทาง Unity เองเนี่ยครับมีความแตกต่างจากจุลินทรีย์อื่นๆทั่วไปยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ ก็สำหรับสินค้าตัวจุลินทรีย์ของบริษัท ยูนิตี้ เนี่ย อ่า ทางจุลินทรีย์ของเรามีการคัดเลือกสายพันธุ์ อ่า ด้วยฝ่ายทีมพนักงานขายก็จะไปเก็บตัวอย่างจากในพื้นที่จริงๆ อ่า เป็นสายพันธุ์ไทยแท้ คือคำว่าไทยแท้บางทีเราฟังแล้วอาจจะรู้สึก อืม ของไทยเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมัน active เพราะว่ามันเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี
อืม ครับ
ทนทาน แล้วก็ทำงานได้จริง ลงไปการสูญเสียน้อย เราเก็บตัวอย่างมาแล้วก็ส่งต่อที่ฝ่ายวิจัย
อืม
อาร์ แอนด์ ดี ของบริษัท เพื่อทดสอบหรือคัดเลือกสายพันธุ์ย่อยต่างๆที่สามารถทำงานได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่เน้นถึงการกลุ่มเชื้อเบียดเชื้อ หรือสายพันธุ์ที่เน้นย่อยสลายในสภาวะออกซิเจนต่ำอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายความจากพี่พวงนิดนึงผิดถูกยังไงก็รบกวนเสริมด้วยก็คือที่บอกว่าเน้นในเรื่องของการคัดเลือกสายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยโดยแล้วก็เป็นในลำไส้กุ้งโดยเฉพาะเนี่ยก็คือเหมือนถ้าเปรียบเทียบมันก็เหมือนกับว่าของจุลินทรีย์ที่เติบโตในบ้านเราในลำไส้ของเราที่เป็นคนไทยถ้าเป็นคนถ้าเป็นแบบชาวต่างชาติอย่างทางตะวันตกหรือฝรั่งมาที่เขามาอยู่บ้านเราบางทีเรื่องของเขาอาจจะมีในเรื่องของความไวต่อเชื้อที่เป็นเขตร้อนตัวนี้อาจจะมีการอาการท้องเสียอย่างนี้ผมเข้าใจถูกไหมครับ
ได้ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ถูกค่ะ ก็คือเป็นเหมือนกับสายพันธุ์ประจำถิ่น
อืมก็คือจะเหมาะสมกับการเลี้ยงกุ้งในประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์ที่เราคัดเลือกไว้สำหรับอ่าเป็นลำไส้กุ้งเลยไม่ได้แบบมาจากการคัดเลือกจากอ่าใช้ในสัตว์อื่นๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์อย่างในกุ้ง อ่า ในตับ ในลำไส้ ในน้ำ ในเลน อย่างนี้เลย ในกระเพาะของกุ้งค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าถ้าใช้ตัวนี้ไปแล้วก็สามารถที่จะทำให้กุ้งมีการเกิดการ active แล้วก็เป็นเป็น
ใช่
benefit หรือเป็นข้อดีให้กับเขาได้เลย
ใช่ค่ะ คือถ้าอย่างกรณีจุลินทรีย์ในสัตว์บกก็จะเป็นแบบหนึ่ง เพราะว่าในสัตว์บกก็คือสัตว์เป็นแบบสัตว์มีกระดูกสันหลัง แต่ในกุ้งก็คือสัตว์จำพวกไม่มีกระดูกสันหลัง ระบบการย่อยอาหารก็จะแตกต่างกัน
อื ครับผมโอเคละได้ความรู้เรื่องของจุลินทรีย์ละเดี๋ยวคราวนี้อยากจะให้ยกตัวอย่างยกตัวอย่างเรื่องการใช้จุลินทรีย์และวัตถุประสงค์คร่าวๆบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตตัวนี้ครับผมอ่าเป็นตัวอ่ามาสเตอร์คลีนนิดนึงครับผม
ค่ะ อา ค่ะ Master Clean เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นจุลินทรีย์คู่บุญของบริษัทและตั้งแต่พี่เป็นเซลล์สมัยสาวๆเลยนะคะ
อืมโอ้โหแสดงว่าอยู่มานานมากนะ
<chuckles> อยู่มานานนะคะเอ่อตัวนี้ก็เป็นจุลินทรีย์ที่เน้นการย่อยสลายแล้วก็ความครบเครื่องในเรื่องของการควบคุมคุณภาพน้ำได้อ่ารวมถึงการที่ลดของเสียนะคะ ความสะดวกของมันก็คือตัว Master Clean เนี่ยสามารถที่จะฉีกซองละลายน้ำใช้ได้เลยนะคะ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องหมักขยายเชื้อนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือความอเนกประสงค์ของของเขาแล้วก็ราคาเนี่ยก็คือถือว่าหยิบจับได้มีความคุ้มค่าราคาบวกกับประสิทธิภาพที่เห็นผลชัดเจนก็จะอยู่มานานเลยตัวนี้ค่ะ
ครับผมอันนี้ขอย้ำอีกทีหนึ่งก็คือสามารถในการย่อยสลายสารอินทรีย์ในบ่อในบ่อ่เลี้ยงกุ้งและบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับตัวนี้
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
แล้วอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้เป็นตัวไบโอบอล
ตัวนี้ ไบโอบอนก็จะเป็นจุลินทรีย์เม็ดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเน้นของเสียตรงจุดพื้นบ่อพื้นเลนหรือแม้กระทั่ง พี อี พวกไบโอฟิล์มแล้วก็รวมถึงอย่างพวกบ่อปลาก็ใช้เยอะนะคะก็เน้นแบบว่าตามมุมอับเขาก็จะมีการโปรยลงไปหรือแม้กระทั่งลูกค้าที่เหมือนกับว่าเขาอาจจะมีมุมมองว่าเอ๊ะบริเวณมุมอับหรือแนวฟีดอาจจะต้องเน้นตัวนี้เขาก็จะมีการใส่เสริมในช่วงของสะพานยอ
อืม
นะคะค่ะ
ก็คือว่าวัตถุประสงค์การใช้ก็คือใกล้เคียงกันอยู่ที่อ่ยู่ที่ความเหมาะสมของเรื่องของตัว
ใช
condition หน้างาน
ใช่ใช่ค่ะ
ครับที่สำคัญก็คือทั้งทั้งสองชนิดแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นของเครือ Unity นี่มีทะเบียนขึ้นทะเบียนถูกต้องใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะก็คือตัวนี้ทั้งสองตัวก็คือผ่านการขึ้นทะเบียนถูกต้องนะคะทดสอบประสิทธิภาพเรียบร้อยว่าใช้ได้จริงอ่าจากหน่วยงานราชการค่ะ
อืม ครับ ครับความสำคัญของสินการใช้สินค้าที่มีการขึ้นทะเบียนถูกต้องอยากให้พี่พวงเสริมตรงนี้ให้ฟังหรือพี่ปุ้ยก็ได้ครับเสริมให้ฟังนิดนึงว่ายังไงบ้าง
ค่ะ อา ค่ะ
เป็นจุลินทรีย์สายพันธุ์ที่รับรองจากทางกรมประมงเองนะครับ ตัวนี้ไม่ไม่มีผลต่อ สภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่มีผลต่อกุ้ง
อืม
แล้วก็ปลอดภัยครับ
อืมครับผมปลอดภัยก็คือสามารถใช้ได้ปลอดสารทำให้กุ้งไทยปลอดสารตกค้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับเรื่องของจุลินทรีย์จาก Unity แล้วก็ทางพี่พวงและน้าปุ้ยด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะวิจาค่ะขอบคุณค่ะ